ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาสอนนะครับ ขั้นตอนการถอดเครื่องยนต์นะครับ ขนาด ห้าจุดห้า แรงครับ ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะต้องทำการถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนเป็นอันดับแรกครับ ครับ โดยขันน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องออก ครับ ทำการคลาย นะครับ หาภาชนะนะภาชนะรองนะครับที่สะอาดนะครับ อาจจะเป็นใช้แกลลอนนะครับผ่าก็ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ คลาย นะครับ ปลั๊กนะครับ จุกปลั๊กนะครับที่ นะครับ ติดอยู่นะครับ เป็นเป็นส่วนที่ไว้สำหรับเติมน้ำมันเครื่องนะครับ ครับ หลังจากที่ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วนะครับ เราจะมาทำการถอด เครื่องกันนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ เราจะถอดตัวท่อไอเสียออกก่อนครับ ครับ ที่ท่อไอเสียนะครับ จะมีตัวประเก็นนะครับ ประเก็นของท่อไอเสีย ครับ ถอดท่อไอเสียแล้วนะครับ เราจะมาถอดกรองอากาศนะครับ ครับ ถอดชุดกรองอากาศนะครับ ครับ เมื่อถอดชุดกรองออกแล้วนะครับ เราจะมีชุดประเก็นนะครับ ดึงตัวประเก็นออก นะครับ ดึงชุดคาร์บูเรเตอร์เลื่อนออกมานะครับ ครับ หลังจากนั้นนะครับ ถอดท่อน้ำมัน นะครับ แล้วก็ใช้คันโช้คนะครับ เป็นตัวอุดท่อน้ำมัน ครับ ครับ ดึงคาบูออกมา ครับ เรามาถอดนะครับสปริงก้านต่อแขนกาวนานะครับ แล้วก็ก้านต่อแขนกาวนา ครับ เมื่อถอดมาแล้วเราดึงชุดคาบูออกมานะครับ ก็จะมีประเก็นกระดาษอีกหนึ่งประเก็นนะครับ ครับแล้วก็มีตัวฉนวนนะครับ ฉนวนนะครับแล้วก็จะมีประเก็นกระดาษอีกหนึ่งตัวนะครับ ครับเมื่อถอดออกแล้วนะครับเราจะมาถอดตัวชุดคันเร่งนะครับ ครับจะมีสปริงนะครับล้างแขนกาวนานะครับอยู่ด้านล่างนะครับเราใช้ครีมนะครับดึงออกนะครับ เมื่อถอดคันเร่งเสร็จแล้วนะครับเราจะมาถอดตัวถังน้ำมันเครื่องกันครับ ครับยกถังน้ำมันออกได้เลยนะครับหลังจากที่เราคลายน็อตเสร็จแล้วนะครับ ครับต่อไปเราจะมาถอดตัว แขนกาวนานะครับ ครับเมื่อถอดแขนกาวนาออกแล้วนะครับเราจะมาถอดตัวชุดลานสตาร์ทออกนะครับ ครับที่สำคัญนะครับในเรื่องของการถอดชุดลานสตาร์ทนะครับน็อตของตัวชุดลานสตาร์ทนะครับจะเป็นน็อตเฉพาะนะครับน็อตสั้นนะครับเพราะฉะนั้นจะไม่ปนกับน็อตตัวอื่นนะครับถ้าเรานำไปสับเปลี่ยนกับน็อตตัวอื่นเนี่ยอาจจะทำให้เกิดปัญหานะครับการติดขัดนะครับเวลาขณะสตาร์ทนะครับน็อตอาจจะไปนะครับ โดนบริเวณใบพัดลมด้านหน้านะครับเพราะนั้น ถ้าถอดออกมาแล้วนะครับน็อตควรแยกออกต่างหากนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเรามาถอดฝาครอบด้านหน้านะครับ นะครับเมื่อถอดฝาครอบด้านหน้านะครับ ก็จะ ต้องถอดตัวชุด สวิตช์ดับเครื่องออกด้วยนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมาถอดชุดคอยจุดระเบิดออกนะครับ ครับ หลังจากที่เราถอดคอยจุดระเบิดออกแล้วนะครับเราจะมาถอดนะครับล้อแม่เหล็กด้านหน้าออกนะครับ ครับโดยใช้บล็อกเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็ใช้ตัวเครื่องมือพิเศษนะครับจับเพลาด้านหลังนะครับโดยเราจะไม่ใช้คีมล็อกนะครับเพราะว่าถ้าใช้คีมล็อกแล้วอาจจะทำให้นะครับเพลาด้านหลังนะครับเกิดความเสียหายได้นะครับ ครับเมื่อคลายน็อตแล้วนะครับก็จะมีชุดนะครับ คู่เล่นะครับหน้าเครื่องนะครับตัวใบพัดลมนะครับแล้วตัวชุดล้อแม่เหล็ก ครับเมื่อถอดใบพัดลมออกแล้วนะครับแล้วก็ตัวมู่เล่ออกแล้วนะครับเราจะมาดูดล้อแม่เหล็กกันนะครับ ครับในการดูดล้อแม่เหล็กออกนะครับจะต้องไม่จับนะครับให้ตรงกับตัวแม่เหล็กนะครับของล้อแม่เหล็กนะครับ ครับใช้บล็อกเบอร์สิบเก้านะครับ ทำการขันนะครับ ครับล้อแม่เหล็กก็จะหลุดออกมานะครับ ที่สำคัญนะครับจะมีที่เพลาข้อเหวี่ยงนะครับจะมีตัวลิ่มติดอยู่นะครับให้เราถอดลิ่มนะครับออกนะครับ แล้วก็นำไปติดไว้ที่ แม่เหล็กนะครับที่ล้อแม่เหล็กไว้ป้องกันหายนะครับ หลังจากถอดล้อแม่เหล็กออกแล้วนะครับเราจะมาถอดฝาครอบวาล์วกัน ครับที่ฝาครอบวาล์วจะมีตัวชุดปะเก็นนะครับเราต้องเก็บไว้ให้ดีนะครับ ครับหลังจากนั้นแล้วนะครับเราจะมาถอดชุดหัวเทียนกัน เมื่อถอดหัวเทียนแล้วนะครับเราจะมาถอดฝาสูบกัน ครับวิธีการขันฝาสูบออกนะครับเราจะคลายลักษณะทะแยงนะครับ ครับเมื่อคลายน็อตออกแล้วนะครับเราก็ทำการ ถอดนะครับยกฝาสูบออกมานะครับโดยจะมีในส่วนของตัวชุดปะเก็นนะครับปะเก็นฝาสูบนะครับแล้วก็ตัว ตะเกียบนะครับนะครับหรือพุชลอตนะครับ ดึงออกมาได้เลยนะครับโดยที่ฝาตัวที่เสื้อสูบนะครับเสื้อสูบจะมีตัวสลักนำอยู่นะครับนะเพราะนั้นเราต้องเก็บสลักนำไว้นะครับมีอยู่สองตัวด้านล่างนะครับ ครับหลังจากถอดฝาสูบออกแล้วนะครับเราจะมาถอดฝา ครอบด้านท้ายนะครับ วิธีการขันเช่นเดียวกันนะครับ ใช้วิธีการขันแบบทะแยง นะครับเป็นการคลายน็อตนะครับ ตามลำดับนะครับ ครับเมื่อคลายน็อตจนครบแล้วนะครับเราจะมาถอดฝาครอบหลังออกนะครับ ครับเมื่อคลายถอดฝาครอบหลังออกแล้วนะครับจะมีชุดประเก็นนะครับเราถอดประเก็นออกนะครับค่อยๆถอด นะครับ ป้องกันการขาดของประเก็นนะครับ ครับที่ตัวเครื่องยนต์นะครับ นะครับตัวชุดเครื่องยนต์นะครับตัวชุดเสื้อนะครับก็จะมีสลักนำนะครับอยู่สองตัวเช่นเดียวกันนะครับห้ามหายนะครับห้ามหายนะครับ เพราะมีความสำคัญในเรื่องของการขั้นตอนการประกอบนะครับสลักนำหลังจากนั้นแล้วนะครับเราจะมาถอดเพลา ลูกเบี้ยวออกนะครับ ครับหลังจากถอดเพลาลูกเบี้ยวนะครับ จะมีตัว ลูกกระทุ้งนะครับ ที่อยู่ด้านในนะครับ สองตัวด้วยกันนะครับ ดึงออกมา หลังจากถอดเพลาลูกเบี้ยวแล้วก็ ลูกกระทุ้งออกแล้วนะครับ เราจะมาขันตัวชุดประกับก้านสูบออกนะครับ โดยใช้ นะครับ ตัวด้ามขันกอกแกกนะครับ ครับ หรือเป็นลักษณะเป็นประแจปอนนะครับ ที่ใช้นะครับ ครับในการขันนะครับน็อตนะครับก้านนะครับ จะต้องใช้ลูกบล็อกขันนะครับ ถ้าใช้ประแจ ปักตายนะครับ อาจจะทำให้หัวน็อตเสียได้นะครับ ครับทำการคลายน็อตสองตัวนะครับออกนะครับ หลังจากคลายได้แล้วนะครับ เราก็ใช้ มือนะครับ คลายน็อตออก อีกครั้งนะครับ ครับเมื่อคลายน็อตออกแล้วสองตัวนะครับ เราจะดึงตัวประกับออกนะครับ ครับหลังจากนั้นนะครับ หมุนเครื่องนะครับ ให้ลูกสูบนะครับ ดันขึ้นสุดนะครับ ดันขึ้นสุดนะครับ แล้วแล้วใช้นิ้วนะครับ ดันลูกสูบออกมานะครับ เรียบร้อยนะครับครับ จากนั้นนะครับ วางลูกสูบให้เรียบร้อยนะครับ ดึงเพลาข้อเหวี่ยงออกนะครับ ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ เสร็จสิ้นนะครับ ในเรื่องของการถอดเครื่องยนต์นะครับ ขนาด ห้าจุดห้า แรงครับ